วันนี้เราจะมาเรียนประโยคภาษาเยอรมันที่เราบางครั้งเราอาจจะงงว่าเอ๊ะมันใช้ยังไงต่างกันยังไงนะ เช่น เราจะมาดูความแตกต่างของการใช้ประโยคว่าฉัน เดินไปหรือว่าขับรถไปที่ทำงานหรือว่าฉันอยู่ที่ทำงานนะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะงงในการใช้ ประโยค วันนี้เราจะมาดูประโยค สัก 2-3 ประโยคนะคะ เพื่อได้เห็นความแตกต่างของประโยค2คำนี้ว่าฉันอยู่ที่ทำงาน หรือว่าฉันกำลังจะไปทำงานนะคะ ก็คืออาจจะไปกับรถนะคะ หรือว่าเดินไป เช่น Ich gehe zur Arbeit. Ich gehe zur Arbeit. Zur Arbeit คือ gehen นะคะ Bewegung คือการเคลื่อนไหวจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งก็คือ die Arbeit มันก็จะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มันก็จาก die ก็เป็นเพศ die แล้วก็จาก das เป็นเพศ das. Ich gehe zur Arbeit คือฉันเดินไปที่ทำงานหรือว่า ich fahre zur Arbeit ก็ได้นะคะ Ich fahre zur Arbeit ก็ได้หรือว่าถ้าเราจะบอกว่าเราไปกับอะไรล่ะกับรถจักรยานหรือว่ารถยนต์เราก็อาจจะบอกว่า ich fahre จุดจุดจุดนะคะ zur Arbeit หรือว่า ich fahre mit dem Auto นะคะ mit dem Auto หรือว่า mit dem Fahrrad zur Arbeit ก็คืออันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่า gehe นะคะ gehe zur ich gehe zur Arbeit นะคะ ถ้า หรือ อีกประโยคนึงที่ใช้ได้ด้วยกันก็คือว่า ich gehe in die Arbeit in die Arbeit หรือว่า ich fahre in die Arbeit ก็ได้นะคะ ich fahre in die Arbeit หรือว่า ich gehe in die Arbeit หรือ ich gehe zur Arbeit อันนี้ก็ได้นะคะ และถ้าเราอยู่ที่ทำงานแล้วล่ะก็เราก็บอกว่า ich bin in der Arbeit นะคะ in der Arbeit ก็คือเราไม่ได้ขยับไปไหน เราไม่ได้เดินไปนะเราอยู่ที่ตรงนั้นแล้วคือสถานที่เราอยู่คือไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ คือ wo ich bin นะคะ wo ich bin ich bin in der Arbeit คือฉันอยู่ที่ทำงานหรือ ich bin in der Schule ก็ได้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็คือจาก die เป็น der ก็คือเป็น Dativ นะคะ คือมันไม่เคลื่อนไหวนี่คือจุดแตกต่างของคำว่า wo นะคะ wo ich bin ich bin in der Arbeit แต่ถ้าเราบอกว่า wo gehst du hin wo gehst du hin ก็คือจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งมันก็จะจากเพศ der เป็น ก็คือ wo gehst du hin ich gehe zur Arbeit ich gehe in die Arbeit หรือ ich gehe zur Schule ก็ได้นะคะ ich gehe zur Schule หรือที่เป็นเพศหญิงนี่ก็เป็นความแตกต่างของคำว่า Wo bin ich? Ich bin in der Arbeit. Wo fahre ich? Ich fahre zur Arbeit หรือ Ich fahre zur Arbeit หรือ Ich gehe in die Arbeit นะคะ ก็เป็นคำประโยคนะคะที่เราใช้แยกของความหมายว่าเคลื่อนไหวจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งหรือว่าไม่ได้เคลื่อนไหวคืออยู่ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเช้า